ทาง ดีเอสไอ ได้มีการประชุมกับ 3 หน่วยงานที่เกี่ยวข้องและมีการลงพื้นที่ไปเข้าเก็บหลักฐานที่ตึกสตง.ที่ถล่มแล้วเดี๋ยวจะไปตรวจสอบกฎหมายการเสนอราคาด้วยว่าเป็นต้นตอที่ทำให้เอาวัสดุที่ไม่ได้คุณภาพอย่างเหล็กอย่างปูนมาใช้ในการก่อสร้างตึกหรือไม่ พันตำรวจตรีวรนันท์ศรีล้ำในฐานะโฆษก ดีเอสไอ ลงพื้นที่ตรวจสอบอาคารสตง.ที่ถล่มจากเหตุแผ่นดินไหวพร้อมระบุว่าเป็นการมาประสานงานเบื้องต้นนะครับหลังเชิญ3หน่วยงานก็คือ 1 สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ 2 กรมโยธาและ 3 สมอ.นะครับสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมมีการมาพูดคุยร่วมกัน ก่อนจะประสานกับกทม.เตรียมจะเก็บพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุ โดยจะคุยกันครับว่าต้องการความร่วมมือในด้านใดบ้างเพื่อให้ใช้เวลาในการเก็บหลักฐานให้น้อยที่สุดและตรงประเด็นที่สุดก่อนหน้านี้ที่เจ้าหน้าที่ยังไม่ลงพื้นที่ไปตรวจสอบเพราะว่าต้องการเปิดทางให้กทม.ให้ทีมกู้ภัยเข้าไปค้นหาผู้สูญหายก่อนนะครับแต่อย่างที่บอกว่าพอเวลาผ่านมาการตรวจสอบสาเหตุก็จำเป็นไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากัน พันตำรวจตรีวรนันท์ยังระบุถึงกฎหมายเรื่องนอมินีว่าการหาหลักฐานเรื่องของเอกสารเนี่ยอาจจะไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องของโครงสร้างแต่ประเด็นที่เกี่ยวกับการแข่งขันราคาที่ไม่เป็นธรรมเนี่ยอันนี้ต้องไปดูรายละเอียดครับว่าเกี่ยวกับเรื่องการลดราคาแล้วนำไปสู่การใช้วัสดุอุปกรณ์ที่ไม่มีคุณภาพหรือไม่ รวมไปถึงเรื่องผลิตภัณฑ์มาตรฐานอุตสาหกรรมด้วยครับ
เราดูหนึ่งคือกฎหมายเรื่องนอมินีอันนี้เป็นเรื่องเอกสารซึ่งอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรงกับโครงสร้างนะครับแต่ว่าในเรื่องประเด็นที่เกี่ยวกับเรื่องของการแข่งขันราคาที่ไม่เป็นธรรมอาจจะต้องไปดูรายละเอียดนะครับว่ามันเกี่ยวกับเรื่องของการลดราคาแล้วนำมาสู่การใช้เหล็กหรือว่าใช้อุปกรณ์ไม่มีคุณภาพหรือไม่นะครับแล้วก็ประเด็นสุดท้ายก็คือเรื่องผลิตภัณฑ์มาตรฐานอุตสาหกรรมนะครับ3เรื่องเบื้องต้น
ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่สำนักงานพิสูจน์หลักฐานกลางพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลบางซื่อร่วมกับเจ้าหน้าที่กรมโยธาได้เดินทางไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุตึกสตง.ถล่มเพื่อเก็บวัตถุพยานไปตรวจสอบและใช้ประกอบในสำนวนคดีด้วยนะครับ ขณะที่นายณพินทร์ศรีสรรพางรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยความคืบหน้าการตรวจสอบรายชื่อผู้ถือหุ้นบริษัท China Railway Number 10บอกว่าตอนนี้ ดีเอสไอ รับเป็นคดีพิเศษแล้วและทางกระทรวงพาณิชย์ก็ได้ส่งข้อมูลให้ ดีเอสไอ ดำเนินการ หลังจากนี้ต้องให้กรมสรรพากรตรวจสอบการเสียภาษีของคนไทย3คนครับและไปตรวจสอบบัญชีการเงินต่างๆว่าคนไทย3คนนี้มีรายได้เงินฝากเพียงพอในการลงทุนหรือไม่ซึ่งทั้งหมดนี้น่าจะเป็นหลักฐานสำคัญในการดำเนินคดีเบื้องต้นทางหน่วยงานเชื่อว่าเป็นนอมินีจริงๆครับ
กรมสรรพากรนั้นตรวจสอบเรื่องของการเสียภาษีของคนไทย3คน ตรวจสอบบัญชีการเงินต่างๆของบุคคล3คนว่ามีรายได้มีเงินฝากมีเงินเพียงพอในการลงหุ้นหรือไม่ ซึ่งสิ่งนี้จะเป็นหลักฐานที่ดีในการดำเนินคดี แต่ในเบื้องต้นครับมีเหตุผลคุณเชื่อว่าเป็นมันนอมินีจริง รอหลักฐานบางอย่างนั่นเอง ซึ่งอยู่ระหว่างดีเอสไอรวบรวมหลักฐานอยู่
คุณนภินทรยังระบุว่ากระทรวงพาณิชย์อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลผู้ถือหุ้นบริษัท China Railway Number 10 ด้วยนะครับว่าเกี่ยวข้องกับอีก 13 บริษัทหรือเปล่า ส่วนบริษัทเหล็กมีข้อมูลว่าเกี่ยวพันกับอีกกว่า 20 บริษัท ซึ่งข้อมูลทั้งหมดกระทรวงพาณิชย์บอกว่าส่งให้ ดีเอสไอ ตรวจสอบแล้ว อีกด้านหนึ่งครับเมื่อช่วงเช้านางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีได้รับฟังรายงานผลการตรวจสอบตึกสตง.จากคณะกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริงมีการรับฟังจากนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย นายกเปิดเผยว่าหลังจากรับฟังรายงานแล้วมีการพูดคุยกับกระทรวงมหาดไทยคุยกับกทม.แล้วคาดว่าน่าจะใช้เวลาอีกประมาณ1เดือนในการเคลียร์จุดเกิดเหตุ โดยได้สั่งการให้4สถาบันการศึกษาร่วมกับกรมโยธาธิการและผังเมืองทำโมเดลตึกสตง.เพื่อหาสาเหตุที่ทำให้ตึกถล่มคาดว่าจะใช้เวลา90วันนะครับ ส่วนข้อสงสัยต่างๆเกี่ยวกับตึกสตง.เชื่อว่าหลังจากเคลียร์พื้นที่เสร็จก็จะได้ข้อมูลเพิ่มเติมไปฟังเสียงนายกกัน
เกิดเหตุเนี่ย ยังจะต้องใช้เวลาในการเคลียร์อยู่ ซึ่งวันนั้นเนี่ยได้มีโอกาสได้คุยกับทางมหาดไทยแล้วก็ทางกทมนะคะ ก็ได้รับรายงานว่าจะต้องใช้เวลาประมาณ1เดือนนะคะ จากวันที่เกิดเหตุเนี่ยเพื่อเคลียร์สถานที่ต่างๆ และตอนนี้เองที่คณะกรรมการที่ประชุมเมื่อกี้ก็ได้ข้อสรุปว่าเราจะใช้นะคะ4สถาบันการศึกษาบวกกับกรมโยธาเพื่อจะทำในเรื่องของโมเดลแต่ละคนเนี่ยทำแยกกันโมเดลที่จำลองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงตึกตึกนั้นนะคะกับแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นจริงเพื่อที่จะให้รับรู้รับทราบว่าเหตุผล ใดๆบ้างคือเหตุผลที่ทำให้ตึกถล่ม
นายกมั่นใจว่าเรื่องคุณภาพเหล็กมีส่วนสำคัญที่ทำให้ตึกถล่มแต่ก็ต้องเอามาดูเหมือนกันนะครับว่าแล้วมีปัจจัยอะไรอีกบ้างที่ทำให้เกิดเหตุยืนยันว่าเรื่องนี้ต้องมีผู้รับผิดชอบ ส่วนกรณีมีข่าวว่าเอกชนเนี่ยข่มขู่จะย้ายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมหากมีการตรวจสอบเรื่องนี้อย่างเข้มข้น นายกบอกว่าไม่ใช่อำนาจของเอกชนในการจะมาสั่งย้ายรัฐมนตรีและเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่ไม่มีใครยอมให้มีการวิ่งเต้นได้ ขณะที่ในการประชุมครม.คาดว่านายกจะติดตามความคืบหน้าการดำเนินงานของ8กระทรวงหลังสั่งการไปเมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับให้แต่ละกระทรวงเร่งแก้ไขปัญหารับมืออุบัติภัยภัยพิบัติในทุกมิติ เบื้องต้นมีรายงานว่ากรมบัญชีกลางจะเสนอครม.ให้กำหนดหลักเกณฑ์ใหม่สำหรับคนที่มีสิทธิ์ขอขึ้นทะเบียนเป็นผู้ประกอบการก่อสร้างภาครัฐ เพิ่มแบล็คลิสต์ลดชั้นผู้รับเหมาหากมีการประมาทเลินเล่ออาจจะถูกยกเลิกสัญญาทันทีครับ